นมัสการองค์พระธาตุพนมได้ทราบเมื่อท่านมาถึงแล้ว ไม่ว่าท่านจะจอดรถของท่านทางด้านทิศใดขององค์พระธาตุพนมก็ตาม ท่านต้องการดอกไม้ธูปเทียนขันทอง
หายแค่แต่ว่าปลามันจะไม่กัดกัน
วันนี้มาไหว้พระธาตุพนม ยี่สิบแปด เมษายน
ไป
เนื้อมันสีขาวๆว่าปักสภาพสุกไปย่ำมือเพื่อน เออ เขาอันนั้นแย่ อัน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 มัน ของอันไหนตัวไหน เออนั่นแหละ เออเออเทียบกันแดด บัดที่นี่หอดย่ำมือแรงมาดิบ่ะ เออหอดย่ำแรงมาเฮาล้าง เจลแม่นบ่ พอล้างเจลออก
มันนี่คณะเขาหลายไปเลยบวกครับนี่พ่อบ่ครับ
เอามา อืม
ซุ่มแม่นี่จับตั้งแต่นี่แล้วก็ไปแปะ ใส่
ปวดย่ายปวดบางไหนถามย่ายกัน ปวดบางไหนที่ติดให้ ติดหยังก่อจากติดใส่ก่อ ติดตามาที่ติดให้มา เอานี่ถือไว้นี่ถือจุ่มนี่ไว้พร้อมอ่าอยากอยากหูแจ้งตาใสเห็นบ่
อันอื่นก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ
อันเล็กหน่อยมันคือว่าคือว่ามาลันละกัน
เขาบ่ให้มาทางนี้เขาให้เวียนซ้าย
ครับผม